สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ กลับเข้ามาสู่ช่อง WORLD Comment THAILAND อีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาพบกับสาระน่ารู้ คอมเมนต์ที่น่าสนใจนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ มีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นได้เข้าไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแนวบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างที่หนึ่งและได้ถ่ายรูปโต๊ะอาหารถัดไปที่อยู่ใกล้กัน ซึ่งเป็นโต๊ะอาหารของกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่ง โดยเจ้าของโพสต์บรรยายถึงนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นว่าไม่รักษามารยาทในการรับประทานอาหาร ไม่มีความเกรงใจลูกค้าโต๊ะอื่น อีกทั้งไม่รักษาความสะอาดในพื้นที่ ซึ่งเจ้าของโต๊ะซึ่งก็เป็นนักท่องเที่ยวเช่นกัน เปรียบว่านั่นคือการไม่ให้เกียรติสถานที่เหยียดหยามประเทศไทย ในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้มาเยือน ซึ่งจากในโพสต์ดังกล่าวได้ปรากฏออกไป ก็ได้มีสมาชิกให้ความสนใจ เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันมากมายและหลากหลาย เดี๋ยวแอดมินจะนำเรื่องราวดังกล่าว มาแปลให้เพื่อนได้รับฟังได้รับชมกันนะครับ โดยเนื้อหาก็มีอยู่ว่า มีกลุ่มคนโอ้อวดบางกลุ่มที่ปฏิบัติต่อประเทศไทยเหมือนขยะ พวกเขาดูถูกและเหยียดหยามไทย ปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างไม่ให้เกียรติ หยาบคายและถือตน คืนนี้ฉันได้เห็นกับตาตัวเองในร้านอาหารใกล้ชายหาด คนเหล่านี้รู้สึกว่าพวกเขาสามารถทิ้งขยะ อาหาร เครื่องดื่ม และถุยน้ำลายลงพื้นข้างๆโต๊ะของตนเอง ต่อหน้าลูกค้าและพนักงานคนอื่นๆได้ ฉันถามพนักงานเสิร์ฟสาวว่าเธอคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ เธอบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นทุกคืน และพวกเขาไม่เคยขอถังขยะหรือที่เขี่ยบุหรี่เลย พวกเขาไม่เคยขอโทษหรือให้ทิป พวกเขาไม่มีมารยาทหรือเกรงใจผู้อื่นเลย สำหรับตัวฉันเอง ฉันรู้ว่ามีคนไม่กี่ประเภทที่คุณนึกถึงหลังจากเห็นภาพนี้ แต่ฉันเดิมพันได้ว่าประเภทที่ของคนกลุ่มนี้จะอยู่ในรายการลำดับต้นๆที่คุณจะรังเกียจ พร้อมกันนี้ผู้โพสต์ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า ฉันรักประเทศนี้และประชาชนของประเทศนี้ ฉันจึงเกลียดที่ต้องเห็นประเทศไทยถูกปฏิบัติแบบนี้ ครับผมนั่นก็คือข้อความของโพสต์ต้นเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น ที่โพสต์ไว้พร้อมภาพถ่ายในชุมชนของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยของเรา เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นจากคอมเมนต์ต่างๆ ที่สนใจเข้ามาให้ข้อมูล ร่วมแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ และเช่นเคยก่อนเพื่อนๆจะไปรับชม รับฟังคอมเมนต์ต่างๆ ขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ร่วมแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง WORLD Comment THAILAND เพื่อแอดมินจะได้นำสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆ ในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ คอมเมนต์แรกได้เข้ามาให้ความเห็นสั้นๆว่า นี่คือพฤติกรรมปกติในร้านอาหารจีนชั้นต่ำ และจากคอมเมนต์นี้ก็ได้มีสมาชิกเข้ามาคอมเมนต์กล่าวเสริมว่า ไม่ได้ดูหมิ่นคนจีนนะ แต่ประชากรส่วนใหญ่ยังไม่เจริญด้วยซ้ำเมื่อ 20 ปีที่แล้ว แค่เพราะเศรษฐกิจของพวกเขาเติบโตอย่างรวดเร็ว ไม่ได้หมายความว่าระดับอารยธรรมของพวกเขาจะตามทันด้วยอัตราเดียวกัน และก็ได้มีสมาชิกอีกท่านเข้ามากล่าวเสริมว่า ในทางกลับกันอารยธรรมจีนมีมายาวนานนับพันปี และให้ความสำคัญกับพฤติกรรมของพลเมืองเป็นอย่างมาก จากนั้นก็มีคอมมิวนิสต์ชื่อเหมาเจ๋อตุงเข้ามา และมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นขยะและกำจัดทิ้ง โดยข่มเหงประชาชนนับล้านคนในกระบวนการนี้ ดังนั้นจึงเป็นข้ออ้างที่น่าเศร้าของชาวจีนในปัจจุบัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันเคยทำงานในร้านอาหารจีนเอกชนแห่งหนึ่ง ที่ได้รับการยอมรับอย่างมากในสหรัฐอเมริกา พ่อครัวของร้านมักจะมีก้นบุหรี่ห้อยออกมาจากปากตลอดเวลา ในขณะที่จัดการกับกระทะจีน มันดูแล้วไม่ตลกเลยนะ คอมเมนต์ต่อไป เราต้องจำไว้ว่า แม้ว่าประเทศจะก้าวหน้าทางเศรษฐกิจและการเงิน แต่ไม่ได้หมายความว่าผู้คนและวัฒนธรรมจะก้าวหน้าไปในอัตราส่วนเดียวกัน เราสามารถเห็นสิ่งนี้ได้ในอีกหลายประเทศ คอมเมนต์ต่อไป ในฟิลิปปินส์เราเรียกคนเหล่านี้ว่าจีนแท้ เนื่องจากเรามีคนจีนฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นคนจีนเต็มตัว แต่พูดและทำตัวแบบคนฟิลิปปินส์ที่เติบโตที่นี่ และคนจีนแท้ที่ไม่เคารพประเทศและสิ่งแวดล้อม คอมเมนต์ต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวสั้นๆว่า มันเป็นเรื่องวัฒนธรรม และคอมเมนต์นี้ก็ได้มีสมาชิกเข้ามากล่าว เสริมว่า จริงอยู่ แต่มันเป็นข้อแก้ตัวมากเปล่า วัฒนธรรมทั้งหมดน่าจะต้องเท่าเทียมกันไหม มีวัฒนธรรมอื่นที่ดีกว่าวัฒนธรรมแบบนี้อีกไหม คอมเมนต์ที่เข้ามาเสริมอีกท่าน น่าเสียดายถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ถ้าคุณเติบโตมาโดยมีพฤติกรรมเหมือนหมู และคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ คุณจะไม่แสดงพฤติกรรมแตกต่างในทันที เมื่อคุณอยู่ต่างประเทศ คอมเมนต์อีกท่านที่เข้ามากล่าวเสริม คนไทยเป็นคนน่ารักมาก และฉันเคยไปมามากกว่า 60 ประเทศ โดยเฉพาะชาวล้านนาในภาคเหนือของประเทศไทย พวกเขามีความเคารพและอดทนมาก ยังไงก็ตาม ฉันอยู่ที่นี่มา 2 ปีแล้ว ดังนั้นฉันคงเสียดายที่ไม่ได้อยู่ในช่วงฮันนีมูนที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไป วันนี้ฉันไปศูนย์อาหาร ร้านเต็มเกือบหมด เหลือโต๊ะเพียงหนึ่งตัวและเก้าอี้หนึ่งตัว เราต้องการเก้าอี้ตัวที่สอง เมื่อฉันเห็นเก้าอี้ว่างอยู่ฝั่งตรงข้ามโต๊ะ จากชายชาวจีนวัย 50 ปีคนหนึ่ง เขาไม่ยอมให้ฉันเอาเก้าอี้ที่ไม่ได้ใช้ไป และมองฉันด้วยสายตาที่จ้องเขม็งราวกับว่าฉันข่มขืนเขา ช่างเป็นบุคคลที่หยาบคายและไม่มีอารยธรรม คอมเมนต์ต่อไป ฉันมักจะเห็นเรื่องนี้กับชาวจีน อาหารก็จะวางเกลื่อนโต๊ะและพื้นไปหมด ฉันเสียเงินจ่ายค่าอาหารไปแล้ว ฉันก็พยายามเอาเข้าปากให้หมด และในร้านอาหารพวกเขายังส่งเสียงดังมากด้วย คอมเมนต์ต่อไป เป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะคว้าทุกอย่างที่สามารถซื้อได้ในบุฟเฟ่เพื่อมาทาน และกินเพียงบางส่วนเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไป เท่าที่ฉันรู้ความดังเป็นการแสดงออกถึงความสนุกสนาน และการเป็นคนเข้ากับคนง่าย ซึ่งเป็นแบบนี้ในร้านอาหารจีนในไชน่าทาวน์ส่วนใหญ่ของสหรัฐอเมริกา อย่างน้อยก็ในที่ที่ฉันอาศัยอยู่ คอมเมนต์ต่อไป มันเป็นสัญญาณของชนชั้นต่ำ คุณสามารถบอกได้ว่าใครเป็นคนจนจากการพูดคุยกันที่เสียงดังแค่ไหน เรื่องตลกในประเทศจีนก็คือ ชาวบ้านที่ยากจนไม่มีเงินซื้อโทรศัพท์ พวกเขาจึงตะโกนเพื่อคุยกับเพื่อนบ้าน คอมเมนต์ต่อไป ฉันไม่รู้อะไรเลย แต่ถ้าต้องการเดาก็คงเป็นการส่งสัญญาณความเจริญรุ่งเรือง กล่าวคือขาดแคลนอาหารนั้นได้ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรม และ DNA ของชาวจีนไปแล้ว คอมเมนต์ต่อไป ไม่มีอะไรใหม่ มันเกิดขึ้นในประเทศจีนหลายแห่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีชายชราชาวจีนวัยผู้ใหญ่2คนในภูเก็ต นั่งอยู่บนรถตุ๊กๆ รอสัญญาณไฟเขียว หนึ่งในนั้นขว้างกระป๋องเบียร์เปล่าใส่เด็กนักเรียนหญิงที่ขี่สกูตเตอร์อยู่ข้างๆ และฟาดเข้าศีรษะของเธอ เด็กนักเรียนหญิงไม่ได้ตอบสนองใดๆ แต่รออย่างเงียบๆ ฉันบินไปฮ่องกง ในพื้นทางเดินของเครื่องบินก็เหมือนกัน มีเสียงพูดคุยดังตลอดเที่ยวบิน แม้กระทั่งระหว่างทางเดินเท้า ห้องน้ำก็พังเสียหาย ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ฉันบินไปญี่ปุ่น อากาศดี และโบสถ์ก็เงียบสงบมาก คอมเมนต์ต่อไป ขอเถียงด้วยประเด็นหนึ่ง คนฮ่องกงไม่น่าทำแบบนี้ ครอบครัวของฉันเป็นคนฮ่องกง ฉันมั่นใจว่า 98% ว่านี่เป็นผลมาจากคนจากจีนแผ่นดินใหญ่ หรือในภาษากวางตุ้งเราเรียกพวกเขาว่าคนหัวแดง ชาวแผ่นดินใหญ่จำนวนมากกำลังบินไปกลับจากฮ่องกงในขณะนี้ ในขณะที่ชาวฮ่องกงจำนวนมากกำลังพยายามหลบหนีออกจากฮ่องกง และชาวจีนโพ้นทะเลส่วนใหญ่ ผู้ที่มีเชื้อสายจีนแต่ไม่ได้เกิดในแผ่นดินจีน เช่น ชาวจีนแคนาดา อเมริกัน อังกฤษ ออสเตรเลีย เป็นต้น ซึ่งผู้ที่มาจากไต้หวัน ฮ่องกง มาเก๊า สิงคโปร์ ก็ไม่ได้ทำแบบนี้เช่นกัน สิ่งที่ความคิดเห็นส่วนใหญ่เหล่านี้ และสิ่งที่เจ้าของกระทู้กำลังกล่าวอ้างถึง เมื่อพูดว่าจีน คือคนที่มาจากจีนแผ่นดินใหญ่ สำหรับผู้ที่ไม่ใช่คนจีน หรือไม่คุ้นเคยกับชุมชนชาวจีน มีความแตกต่างกันมาก ระหว่างกลุ่มคนจีนต่างๆ พวกเราไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด มันเหมือนกับการบอกว่าคนผิวขาวทุกคนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคนยุโรป แคนาดา อเมริกัน อังกฤษ ออสเตรเลีย พวกเขาทั้งหมดอาจดูคล้ายกัน และมีวัฒนธรรมพื้นฐานที่คล้ายคลึงกัน แต่พวกเขาเหล่านั้นแตกต่างกันมาก ดังนั้นหากคุณจะเรียกนักท่องเที่ยวขยะพวกนี้โปรดระบุให้ชัดเจน และบอกว่าเป็นชาวจีนแผ่นดินใหญ่ หรือชาวจีนประเทศอื่น ที่มีเพียงเชื้อสายชาวจีนเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไป ฉันเพิ่งไปเที่ยวเมืองไทยได้3สัปดาห์ บินกับสายการบิน ANA จากโตเกียวไปกรุงเทพ ทั้งไปและกลับ ผู้โดยสารเงียบมาก และลงเครื่องภายใน2นาที ถือว่าเป็นการออกจากเครื่องบินเร็วที่สุดในชีวิตของฉัน คอมเมนต์ต่อไป ใช่แล้ว หากไปสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวเอเชียในมะนิลา อาจดูแย่กว่านี้ ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องของลำดับชั้นทางสังคม พวกเขาคิดว่าตัวเองอยู่เหนือผู้คนและสถานที่เหล่านี้ ดังนั้นพวกเขาจึงเหยียดหยามเจ้าของประเทศ คอมเมนต์ต่อไป จริงๆตั้งแต่มาเที่ยวเมืองไทย และได้เห็นด้วยตนเอง ฉันเกลียดคนจีนมากขึ้นเรื่อยๆ หยาบคายและไม่เคารพใครเลย ไม่ใช่แค่เมืองไทยเท่านั้น ญาติของฉันเคยไปญี่ปุ่นก็เจอเหตุการณ์แบบเดียวกัน คอมเมนต์ต่อไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงเทพที่ฉันนั่งกินอยู่ มีกลุ่มคนจีน 8 คน ดูเหมือนว่าพวกเขาพยายามทำตัวให้ยุ่งเหยิง และส่งเสียงดังที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันรู้สึกขยะแขยงมาก เหมือนขยะบนพื้น บนผนัง หรือแม้แต่บนเพดาน คอมเมนต์ต่อไป ฉันกำลังรอต่อคิวที่สนามบินภูเก็ตเพื่อขึ้นเครื่อง เราเข้าคิวกันตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะพวกเรานั่งอยู่แถวหน้าสุดของเครื่องบิน ทันทีที่ประตูเปิด ครอบครัวชาวจีน 6 คนก็ลุกจากที่นั่งแถวหลังสุด รีบไปยืนข้างหน้า ทิ้งขยะทั้งหมดลงพื้นระหว่างทาง และยื่นหนังสือเดินทางเพื่อขึ้นเครื่องบินก่อนคนอื่นๆ ไม่มีใครพูดอะไร ภรรยาผมบอกให้ผมหยุดพูด เพราะผมโกรธมาก พูดตรงๆว่ามันเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจของพวกชนชั้นต่ำ ฉันไม่เคยไม่เคารพใครแบบนั้นเลย และคอมเมนต์นี้ก็มีคอมเมนต์เข้ามากล่าวเสริมว่า หนึ่งในสิ่งที่น่าขันที่สุดที่ฉันเคยเห็น ฉันบินไปอู่ฮั่นประเทศจีน ในปีคศ 2015 เราอยู่ที่สายพานรับกระเป๋า และทันทีที่กระเป๋าเริ่มออกมา ชาวจีนทุกคนก็รีบวิ่งไปที่ที่พวกเขามาจากด้านหลังกำแพง และพยายามดันกระเป๋าออกไป ฉันกับสาวชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง อยู่ห่างออกไปประมาณ 60 ฟุต และกำลังดูสิ่งนี้พร้อมหัวเราะ กระเป๋าใช้เวลาเพียง 30 วินาทีเท่านั้น ก็จะมาถึงที่ที่เรายืนอยู่ และนี่คือชาวจีน100 คนเบียดเสียดกันเพื่อพยายามดึงกระเป๋าของพวกเขา มันดูน่าตลกมาก และก็เช่นกันมีคอมเมนต์เข้ามากล่าวเสริมอีกว่า ฉันเจอแบบนี้แต่กับคนอินเดียหรือคนเอเชียใต้ พวกเขากล้าขอให้ฉันขยับเมื่อฉันยืนอยู่ก่อนแล้ว คอมเมนต์ที่เข้ามาเสริมท่านต่อไป เมื่อสัปดาห์ที่แล้วฉันอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ฉันกำลังเช็คของอยู่ และก็ได้ยินเสียงใครบางคนกำลังถ่มเสมหะของเขาอย่างดัง ฉันจึงเงยหน้าขึ้นมอง และเห็นชายชราชาวจีนคนนี้กำลังคายเสมหะออกมาพอดี ตรงนั้นเลยบนพื้นสนามบิน ฉันอ้าปากค้าง และไม่รู้ว่าจะแสดงปฏิกิริยาอย่างไร เขามากันเป็นกลุ่มใหญ่ และไม่มีใครแสดงอาการตกใจอะไรเลย นี่มันไร้มารยาทและไม่ถูกสุขลักษณะขนาดไหนกันถึงจะต้องทำแบบนี้ได้ คอมเมนต์ต่อไป การขาดการเลี้ยงดู อบรม สั่งสอน ปู่ย่าตายายของพวกเขาเติบโตมาในสลัมและความยากจน รุ่นพ่อแม่ของเขาก็เหมือนกัน เมื่อไม่นานมานี้เองที่เศรษฐกิจของจีนเริ่มฟื้นตัว แต่น่าเสียดายที่มารยาทและการเลี้ยงดูยังขาดตกบกพร่อง พวกเขายังคงอยู่ในสังคมที่มีการแข่งขันสูง การแสดงออกดีๆเพียงเล็กน้อยก็อาจถูกมองว่าเป็นจุดอ่อน และถูกเอาเปรียบได้ นั่นก็อธิบายการกระทำของพวกเขาได้ ฉันเป็นคนจีนจากสิงคโปร์ และพวกเราทุกคนไม่ชอบคนจีนแผ่นดินใหญ่เหล่านี้ คอมเมนต์ต่อไป ในความคิดของฉัน คนไทยเป็นคนดี ไม่ชอบการเผชิญหน้า และนักท่องเที่ยว คิดว่าพวกเขาสามารถทำแบบนี้ได้ และคอมเมนต์นี้ก็ได้มีคอมเมนต์เข้ามาตอบเสริมว่า แต่ตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนไป คนไทยเริ่มเบื่อแล้ว และคอมเมนต์ที่เข้ามากล่าวเสริมท่านต่อไป ฉันเคยมาที่นี่นานพอสมควร และตำรวจก็ไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่ เมื่อไม่กี่ปีที่แล้วที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ฉันจำได้ว่ามีชายชาวจีนวัยกลางคนคนหนึ่ง ที่งุนงงมากกับคนที่ต่อแถวเพื่อตรวจหนังสือเดินทาง และเริ่มเดินขึ้นไปยืนในแถว และเขาก็เริ่มตะโกน ตำรวจอีกคนออกมา และเริ่มพาเขาไปต่อท้ายแถว เขาส่งเสียงดังขึ้น และเอามือแตะที่หน้าตำรวจ ตำรวจก็ค่อยๆผลักเขากลับไป ชายคนนั้นก็ไม่กล้าผลักกลับคืนอีก เขายังคงทำท่าทางดุร้าย ใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ คอมเมนต์ต่อไป ฉันเป็นคนจีนและรู้สึกอับอายกับคนประเทศนี้มาก ฉันเคยเห็นพวกเขามาแล้วหลายครั้ง แต่ฉันต้องชี้แจงก่อนว่าฉันมาจากไต้หวัน ไม่ใช่จีนแผ่นดินใหญ่ มันเป็นระบบที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เหมือนกับสิ่งอื่นๆ ซึ่งก็มีอันธพาลจากทุกที่ ฉันเคยเห็นคนอินเดียยอมเสียเวลาเพื่อต่อราคาเพียง 5 บาท คนอังกฤษที่เมาเหล้าเดินไปมาเหมือนเป็นเจ้าของที่นี่ อย่างไรก็ตาม ฉันต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่ฉันพบที่นี่ เป็นคนดีมาก รวมทั้งคนจีนด้วย น่าเสียดายที่ฉันเห็นคนจีนที่ไม่ได้รับการศึกษาจำนวนมาก ที่โง่เขลาในประเทศไทย แต่จากทฤษฎีของฉัน ฉันคิดว่าพ่อแม่ของพวกเขาเป็นผลผลิตของการปฏิวัติวัฒนธรรม ร่วมกับการได้รับสิทธิจากความมั่งคั่งที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน พวกเขามาจากเมืองเล็กๆในประเทศจีน บางทีพฤติกรรมแบบนี้อาจเป็นเรื่องปกติ ฉันไม่รู้ แต่ความรู้สึกของฉันมันรู้สึกเศร้ามาก และคอมเมนต์นี้ก็ได้มีคอมเมนต์เข้ามากล่าวเสริมว่า ฉันคิดว่าคนอินเดียในไทยแย่ที่สุด พฤติกรรมแย่ๆ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งก็ได้มีคอมเมนต์เข้ามากล่าวเสริมอีกว่า ใช่ ฉันหมายถึงว่า 95% ของประเทศนับถือศาสนาอินเดีย และพวกเขาก็มีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกันมาประมาณ 2,500 ปีแล้ว ฉันเข้าใจดีว่าทำไมพวกเขาถึงเกลียดกัน คอมเมนต์ต่อไป คนจีน เกาหลี หรือเวียดนาม เป็นเรื่องปกติมาก และพวกเขาไม่ได้ทำตัวไม่ให้เกียรติ แต่เป็นเพราะพฤติกรรมที่เรียนรู้มาโดยทั่วไป ไม่เข้าใจประเพณีของไทย ในเวียดนามเพียงแห่งเดียว เรามีสถานที่วางถังเบียร์ คุณจะได้ถังเบียร์1ลัง และน้ำแข็ง1ลัง ขยะและกระเป๋าเปล่า ทั้งหมดจะถูกโยนทิ้งใต้โต๊ะ นั่นคือสิ่งที่คุณควรทำ และจะต้องเก็บให้เรียบร้อยหลังจากที่คุณออกไปแล้ว มันห่วยมาก เพราะในวันที่ลมแรง ขยะจะตกลงบนพื้นถนน แต่เป็นวิธีเดียวที่พวกเขาต้องการให้คุณทำ ในอดีตเราเคยมีร้านอาหารที่ใช้เปลือกถั่วลิสง พวกเขาบอกให้คุณกินถั่วลิสง แล้วเขวี้ยงเปลือกลงพื้น มันรู้สึกแปลกๆ แต่มันก็เป็นสิทธิพิเศษของทางร้านอาหาร และสนุกมากเมื่อตอนเป็นเด็กๆทำ แน่นอนว่าไม่ใช่ปัญหา แต่ประเด็นคือหากคุณเติบโตมากับการทำสิ่งนี้ตลอดชีวิต และไม่รู้ธรรมเนียมการเดินทาง คุณก็จะทำมันเพราะเป็นนิสัยและเป็นเรื่องปกติ คอมเมนต์ต่อไป พวกนี้เป็นพวกที่ชอบสูดน้ำมูกเข้าจมูกข้างเดียว แล้วพ่นน้ำมูกลงพื้นถนน หรือถ่มน้ำลายไปทั่ว คอมเมนต์ต่อไป ฉันวางแผนที่จะไปเที่ยวประเทศจีน แต่การได้พบปะกับพลเมืองจีนที่ประเทศไทยทำให้ฉันเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่มีวันได้ไปเยือนประเทศจีน แม้ว่าการเดินทางจะฟรีก็ตาม ฉันคิดแบบเดียวกันกับประเทศเกาหลีใต้เช่นกัน คอมเมนต์ต่อไป เมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อน ตอนที่ฉันอยู่เมืองไทย ฉันจะถือขยะไปจนกว่าจะเจอกับถังขยะหรือถุงขยะ เพื่อนชาวไทยของฉันจะถามฉันด้วยความสงสัยว่าคุณทำอะไรอยู่ ฉันเกลียดขยะและฉันจะไม่ทิ้งขยะในฐานะแขกในประเทศของคุณ ฉันเดาว่าพวกเขาคงไม่คุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวที่พยายามหาถังขยะที่เหมาะสม คอมเมนต์ต่อไป ฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศจีนกับแฟนสาวชาวจีน และเราไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศไทยผ่านบริษัททัวร์ เรานั่งเครื่องบินไปกับคนจีนประมาณ 30 คน จากนั้นก็ขึ้นรถบัสไปสถานที่ที่เราจะไปกัน บนรถบัส ไกด์นำเที่ยวที่ถือไมโครโฟน ผ่านลำโพงรถบัส แนะนำประเทศไทยอธิบายบางอย่าง และพูดว่าอย่าลืมนะว่าที่ประเทศไทยคุณคือชาวต่างชาติ คนไทยไม่ใช่ชาวต่างชาติที่นี่ ดังนั้นจึงต้องเจาะจงลงไปว่าประเทศไทยไม่ใช่แค่ประเทศภายใต้อิทธิพลของจีนเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไป ในฐานะคนจีนรุ่นเยาว์ฉันเข้าใจว่าทำไมคุณถึงสงสัยว่าพวกเขาเป็นคนจีนเพียงดูจากรูปภาพ บางครั้งแม้แต่ในเมืองของฉันเอง ฉันมักจะเห็นคนถ่มน้ำลายในที่สาธารณะ สูบบุหรี่ในบ้าน หรือส่งเสียงดังและก่อกวน ฉันปฏิเสธไม่ได้ว่าพฤติกรรมเหล่านี้สะท้อนถึงความตระหนักทางวัฒนธรรมในระดับหนึ่ง ฉันคาดหวังว่าคนที่มีการศึกษาต่ำและเข้าใจข้อจำกัดจะประพฤติตัวอย่างเหมาะสม อย่างไรก็ตาม ฉันมั่นใจว่าคนรุ่นใหม่ของเราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก คอมเมนต์ต่อไป ในบางพื้นที่ของเอเชียเป็นเรื่องปกติ และเป็นที่ยอมรับที่จะทิ้งขยะลงบนพื้น โดยขยะที่พบมากที่สุดก็คือผ้าเช็ดปากและน้ำแข็ง ตัวอย่างเช่น เมื่ออยู่ในเวียดนาม คุณจะได้เบียร์และแก้วที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง คุณจึงต้องทิ้งน้ำแข็งบางส่วน ลงบนพื้น ฉันไม่ได้บอกว่าฉันทำแบบนั้น ฉันแค่บอกว่ามันเป็นแบบนั้น และสถานการณ์นี้ดูเหมือนจะเป็นเช่นเดียวกัน คอมเมนต์ต่อไป การเหยียดเชื้อชาติในส่วนความเห็นนี้มันช่างมากมายเหลือเกิน ตั้งแต่ชาวจีนไปจนถึงชาวอินเดียและชาวยุโรป ฉันอาศัยอยู่ในยุโรป ดังนั้นฉันจึงไม่เคยประสบกับเหตุการณ์ดังกล่าวมาก่อน แต่ฉันไม่คิดว่าวัฒนธรรมจะทำให้คนเหล่านี้ไม่เคารพผู้อื่น พวกเขาเป็นแค่ไอ้คนประเภทที่งี่เง่า คอมเมนต์ต่อไปก็ได้มากล่าวสั้นๆว่าทำไมรัฐบาลอนุญาตให้ทุกคนเข้ามาได้ แต่ความเห็นนี้ก็ได้มีคอมเมนต์เข้ามาตอบว่า คุณคาดหวังให้รัฐบาลจะต้องมาคอยตรวจสอบมารยาทบนโต๊ะอาหารของใครบางคนก่อนที่จะออกวีซ่าหรือ คอมเมนต์ต่อไป รักวัฒนธรรมไทยและผู้คนที่นี่ก็สุดยอดมาก การไม่เคารพกันแบบนี้มันน่ารังเกียจ คอมเมนต์ต่อไป ยังดีกว่าที่เคยเห็นใครบางคนเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กบนโต๊ะร้านอาหารที่กระบี่ คอมเมนต์ต่อไป ใช่แล้ว คนจีนหรือคนเกาหลีอาจต้องใช้เวลาหลายชั่วอายุคนถึงจะเปลี่ยนแปลงได้ หรืออาจจะต้องแอบถ่ายพวกเขาและโพสต์ลงใน TikTok ซึ่งจะทำให้หลายๆ อย่างเปลี่ยนแปลงไป คอมเมนต์ต่อไป คนจีนและคนเกาหลี พวกเขาก็คือฝรั่งขี้นกเวอร์ชั่นเอเชีย คุณจะไม่เห็นคนญี่ปุ่น คนมาเลเซีย คนสิงคโปร์ คนไต้หวันทำแบบนี้เลย ฉันอายที่เป็นคนจีน คอมเมนต์ต่อไป น่าเสียดายที่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องแปลกในร้านอาหารกัมพูชา ชั้นล่างเช่นกัน คอมเมนต์ต่อไป ฉันอยู่ที่สถานีรถไฟทางตะวันออกของลอนดอน วัยรุ่น2คนกำลังกินเฟรนช์ฟรายกับมายองเนสและเคบับ พวกเขากินไปประมาณครึ่งชิ้น จากนั้นก็วางลงบนพื้นและเดินจากไป พวกเขาไม่มีความละอายใจ หรือคิดว่าสิ่งนี้อาจไม่เหมาะสมเลย 2 สัปดาห์ที่แล้ว ฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่ทางเดินม้าลายไฟแดงในเฮลซิงกิ ประเทศฟินแลนด์ เขาดื่มเรดบูลกระป๋องหนึ่งแล้วโยนลงพื้น ทั้งที่มีถังขยะอยู่ห่างออกไปประมาณ 30 เมตร ไม่มีอะไรน่าอายอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อไป คนหยาบคายที่สุดที่ฉันเคยเจอก็คือชาวจีน ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่ง ฉันพาลูกชายวัย7 ขวบไปที่พระบรมมหาราชวัง แล้วเขาก็ถูกนักท่องเที่ยวชาวจีนผลักออกไป ทหารไทยคนหนึ่งกรุณาพาเธอออกจากคิวและลากเธอออกไป คอมเมนต์ต่อไป ใช่ ฉันเคยเห็นแบบนี้บ่อยๆ ที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ของเซเว่นอีเลฟเว่นที่พวกเขาแค่ดันเข้าไปแล้ววางของลง ราวกับว่าคุณเป็นพวกผีและพวกเขาก็อยู่แถวหน้าสุด โดยปกติแล้วพนักงานจะจัดการเรื่องนี้เอง ดังนั้นไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้ากัน แต่ความเย่อหยิ่งของเรื่องนี้ทำให้ฉันสับสนเกี่ยวกับชาวจีน คอมเมนต์ต่อไป คนจีนก็แบบนี้แหละ พวกเขาคุ้นเคยกับสิ่งนี้ดีอยู่แล้ว เพราะมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรม แต่ฉันคิดว่าคนจีนส่วนใหญ่เมื่อคุณรู้จักพวกเขาแล้ว เป็นคนที่เข้ากับคนง่าย มีอารมณ์ขันดี แม้ว่าพวกเขาอาจจะดูเป็นชาตินิยมไปสักหน่อย เมื่อคุณได้ให้บริการและพูดคุยกับพวกเขาบ้าง คุณจะรู้ว่าในไม่ช้านี่คือตัวตนของพวกเขา แต่ก็เข้าใจได้ว่าพฤติกรรมของพวกเขาอาจไม่ถูกใจความรู้สึกของเราได้ หากพวกคุณไม่รู้จักเขาดีพอ คอมเมนต์ต่อไป พวกเขาชอบส่งเสียงดังมากเช่นกัน และเมื่อฉันนั่งใกล้กับพวกเพื่อนชาวไทย ฉันมักจะเริ่มด่าเสียงดังเป็นภาษาไทย ซึ่งคนจีนก็เข้าใจ ยิ่งพวกเขาพูดเสียงดังไม่หยุด ฉันก็เอ่ยพูดคำสุ่มๆออกมา เช่น ดอกไม้ทองให้ดังขึ้น ซึ่งไม่ได้มีแต่คนไทยเท่านั้นที่ได้ยินคำนั้น คอมเมนต์ต่อไป ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคนไทยจำนวนมาก ถึงดูแปลกใจเมื่อคุณปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความเคารพ ยิ้ม และบางทีก็ทักทายหรือขอบคุณพวกเขาด้วยภาษาไทย พวกเขาต้องเผชิญกับขยะมนุษย์ตัวจริงที่มาเยือนประเทศของพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อไปคำตอบง่ายๆคือพวกเขาเป็นไอ้เวรมันไม่ใช่สัญชาติมันไม่ใช่เผ่าพันธุ์มนุษย์มีคนสัญชาติจีนมากมายที่อายที่จะเกี่ยวข้องกับพวกเขา เช่นเดียวกับชาวอังกฤษที่อายกับอันธพาลในต่างแดนหรือชาวอังกฤษที่โกรธเคืองในไทยโปแลนด์หรือชาวอเมริกัน ชาวอินเดียและชาวรัสเซียที่ประพฤติตนไม่ดีในทุกวัฒนธรรมและทุกประเทศย่อมมีคนเลวและคนดีเราพยายามเป็นคนดีกันเองและให้ความสำคัญกับผู้ที่เกี่ยวข้องและการกระทำของพวกเขาไม่ใช่เชื้อชาติสีผิวสัญชาติศาสนาของพวกเขา คอมเมนต์ต่อไปพูดตามตรงนักท่องเที่ยวจีนส่วนใหญ่ไม่ประพฤติตนเช่นนี้ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ฉันรู้จักคนกลุ่มนี้พวกเขาไม่รู้จักมารยาทของประเทศอื่นพวกเขาไม่รู้จักมารยาทในการเข้าแถวบ้างเลย คอมเมนต์ต่อไปพฤติกรรมของชาวจีนแผ่นดินใหญ่เช่นถุยน้ำลายฉี่กรีดเสียงดังในที่สาธารณะและไม่เกรงใจผู้อื่นนี่เป็นสาเหตุที่หลายประเทศเกลียดนักท่องเที่ยวชาวจีนเพราะพวกเขาไม่มีมารยาทเลย คอมเมนต์ต่อไปชาวสิงคโปร์ก็แบบนี้เหมือนกันพวกเขารู้สึกว่าการถูกกดขี่จากบ้านเกิดของพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงระบายความรู้สึกทั้งหมดออกมาที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปผู้คนจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงและจะแย่ลงตามกาลเวลาน่าเสียดายประเทศไทยต้องก้าวขึ้นมาและหยุดทำตัวดีกับพวกขี้โกงหรือยอมรับสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้พฤติกรรมเช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นในร้านอาหารในเมืองใหญ่ของตะวันตกเจ้าของร้านจะขอเพียงครั้งเดียวจากนั้นโทรเรียกตำรวจปรับเงินพวกเขาและขอให้พวกเขาจ่ายค่าทิ้งขยะ คอมเมนต์ต่อไป ฉันขอบอกว่าสิ่งนี้เป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยมากในประเทศไทยเทียบไม่ได้ระดับเดียวกับเวียดนามไม่น่าเชื่อเลยว่าเมื่อรับประทานอาหารเย็นเสร็จคุณจะเห็นแทบทุกอย่างที่เสิร์ฟบนโต๊ะหรือใต้โต๊ะจนมองแทบไม่เห็นเท้าของพวกเขาเลย มันน่าทึ่งมาก คอมเมนต์ต่อไป ซึ่งคอมเมนต์นี้แอดมินชอบมากนะครับ การรับรู้ว่าคนจีนหยาบคายและการหยาบคายอาจมาจากข้อเท็จจริงที่ว่าคนเหล่านี้หลายคนเติบโตมาในสภาพความเป็นชนชั้นล่างหลายคนเพิ่งร่ำรวยขึ้นมาไม่นานนี้และตอนนี้มีหนทางที่จะเดินทางมาที่นี่ได้แม้ว่าจะดูน่าดึงดูดใจที่จะบอกว่าพวกเขาไม่รู้อะไรดีไปกว่านี้แต่พวกเขาน่าจะรู้ดีอยู่แล้วด้วยจิตสำนึกแต่แปลกที่พวกเขาอาจไม่ประพฤติตนเช่นนี้เลยในเมืองใหญ่ๆของจีนเอง บางคนมาที่นี่เพื่อสักลายและทำตัวเป็นอันธพาล ประเทศไทยจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาคนสัญชาติจีนที่มาทำธุรกิจในพื้นที่สีเทาชาวจีนเข้ามาเป็นจำนวนมากแล้ว ถึงอย่างนั้นคุณคงได้ยินคำบ่นเกี่ยวกับชาวจีนชาวอินเดียหรือชาวต่างชาติที่ไปสัมพันธ์กันทุกวันแต่เอาเข้าจริงแล้วคนส่วนใหญ่ก็สบายดีถ้าคุณอยู่ที่พัทยาคุณอาจจะเจอคนเลวๆจากทุกประเทศรวมทั้งคนไทยที่ชอบหลอกลวงหรือทำร้ายชาวต่างชาติ นอกจากนี้สิ่งที่น่าสังเกตก็คือหลายๆคนในที่นี้อาจไม่เคยสัมผัสกับความเป็นชนบทของประเทศไทยมาก่อนเลย คนในพื้นที่หลายคนมีพฤติกรรมคล้ายกับสิ่งที่คนบางคนบ่นอยู่นั่นคือคุณโชคดีมากที่ไม่เผชิญหน้ากับคนเหล่านั้น เดี๋ยวเรามาพบกับคอมเมนต์สุดท้ายกันนะครับ บริบทปกติที่กล่าวถึงที่นี่คือประเทศจีนเป็นสถานที่ที่ใหญ่โตและพัฒนาอย่างรวดเร็ว และเมื่อ 25 ปีก่อน ผู้คนเหล่านี้อยู่ในสถานที่ที่แตกต่างไปจากเดิมมากทั้งทางสังคมและเศรษฐกิจ นอกจากนี้ฉันยังบอกได้อีกว่า ด้วยว่าฉันเคยไปจีนมาแล้ว 3 ครั้ง ใน 3 เมืองที่แตกต่างกัน และไม่เคยเห็นแบบนี้ที่นั่นเลย แน่นอนว่ามันเกิดขึ้นที่นั่น แต่ในบางสถานที่นั้นหายาก จนคุณแทบจะไม่เห็นเลย ฉันเคยไปเซินเจิ้น ปักกิ่ง และเซี่ยงไฮ้มาแล้ว ฉันเคยไปฮ่องกงและไต้หวันด้วย แต่ที่นั่นเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมจีนอันยาวนาน ฉันเคยเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารในอเมริกาเป็นเวลานานมาก ก่อนที่การท่องเที่ยวจีนจะเข้ามามีบทบาท สิ่งที่เกิดขึ้นในภาพนั้น เทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่เด็กๆ มักจะทำกันในร้านอาหารของอเมริกา อาหารบนพื้นดินจะมีปริมาณมากกว่านี้ 10 เท่า ไม่ว่าจะเป็นกระดาษ ผ้าเช็ดปาก ดินสอสี หรืออะไรก็ตามที่พวกเขาต้องการขว้าง ทำไมล่ะ ทำไมจึงเป็นถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับคนบางคนที่ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆในสังคม ที่บังคับใช้กับเด็กที่อายุน้อยกว่าเกณฑ์ที่กำหนด พ่อแม่สามารถหยิบกลับมาใช้ได้หมด แต่กลับไม่ทำบรรทัดฐานทางสังคมต้องพัฒนาขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และในบางกรณีที่หายากบรรทัดฐานเหล่านี้ยังไม่ได้รับการพัฒนา บางส่วนก็เป็นอคติยืนยันเช่นกัน ขณะนี้มีนักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมากในกรุงเทพ และเป็นเรื่องปกติที่จะต้องระวังพฤติกรรมที่ไม่เป็นไปตามแบบแผน หากคุณมีอคติต่อพวกเขา ฉันเคยพบนักท่องเที่ยวชาวจีนหลายร้อยคน ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา และไม่เคยเห็นใครทำของหล่นบนพื้นเลยแม้แต่วินาทีเดียว ที่ใครสักคนทำสิ่งนั้นก็ยืนยันได้ว่าวัฒนธรรมของพวกเขาหยาบคาย จากที่ฉันสังเกตดู ครับผมก็จบเนื้อหาคำถามและคอมเมนต์กันแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อเพื่อนๆได้ฟังกันจบแล้ว มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นพูดคุยเพิ่มเติมได้ที่ช่องคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ขอเพียงเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง WORLD Comment THAILAND นำสิ่งดีๆ มาให้เพื่อนต่อไป แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับ
It's caught in the crossfire. It's caught in the.